เอา โอ้
นี่ครับวันนี้
สวัสดีครับคุณออส
สวัสดีครับ
นี่ คุณออส วันนี้เอาอะไรมาโชว์
อ่า WarWick ครับ WarWick รุ่น Pro Series Signature PNut PNut PNut
รุ่น Pro Series อ่า พีนัท
PNut เห็นไหมครับ
วงอะไร ทีเลเว่น
อ่าใช่ใช่อ่า PNut
นี่
อ่า
อยู่บนหัว
อ่าครับ
โอ้ย
สวยงามมากครับ ตัวนี้เป็นมือหนึ่งนะครับ อ่าถอดแจ็คกัน เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่า งาน WarWick Pro Series เนียนแค่ไหนลองดูใกล้ๆนะลองดูใกล้ๆ โอ้โหนี่เนียบมากเลยครับ
อือหื
ใหม่กริปใหม่กริป
อ
เงามันวับ
อือหือ
ดูคอดูคอ โอ้โห ลายตรงสวยงาม
เฮ้ยถังขยะไม่เกี่ยว
เย้ย
ข้างหลังเขียนว่าอะไร
อะไรสักอย่างหนึ่งอ่า
อ๋อ
make in make in
เป็น เป็นซีรีส์
Korea นะ Korea ตัวนี้เป็นเกาหีลี
เกาหล ใช่
เสียงก็
งานดีมากเลย
ใช่ เสียงที่เมื่อกี้นี้ก็ฟังไปอลังการงานสร้างมากนะครับ
เนาะ
เดี๋ยวเราจะมา test กันดูครับ ว่าเจ้าตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวดูการทำงานเนี่ย
อ่า
ปิกอัพกับ pre มัน
อืม
ปิกอัพเป็น bassline นะ
bassline ครับ bassline
อืม
เหมือนของตัว WarWick ที่ทำในเยอรมันเลยนะของพีซิง
อืม